สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชม ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จขี่หนุมานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้จะมีรอยปิดทองนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีเป็นมวลสารแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก 2478 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นพระคุณแผนหงพายกุมารนะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะคะ ใส่ตลับสวยๆ มีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ วัดประดู่ฉิมพี รายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังมีเม็ดมวลสารแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เรียมเปิดโชว์ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 16 นะคะ หลวงพ่อหลวงปู่หงนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่หงรุ่นหนึ่งนะคะ องค์นี้ฉลองอายุ 80 ปี รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 17 ปิดตาหลวงพ่อคูณนะคะ 91 ด้านหลังเขียนวัดบ้านไร่นะคะ เป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ เนื้อผิวชุบรักนะคะ คุกรักปิดทองนะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ รายการที่ 21 นะคะ หลวงพ่อกะเสมนะคะ ปี 18 รายการที่ 22 นะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหมือนพระสมเด็จนะคะ มีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหมือนพระยอดธงเลยนะคะ แต่เขียนว่าหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระผงของขวัญนะคะ หลวงพ่อปากน้ำ มีตัวยันต์อักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบ เนื้อผิวจะมีเหมือนคราบรักนะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะ ด้านหลังจะมีรอยเหมือนฝังตะกรุดไว้ด้านหลังแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ด้านใต้ฐานนะคะ องค์นี้จะมีเหมือนรอยต่อโค้ดนะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นั่งอยู่บนฐานนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลัง 05 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญตาลปัตรนะคะ วัดประดู่ฉิมพีปี 2516 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญจอบขอบไข่ปลาหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงานะคะ ด้านหลังจะมีความขรุขระแบบนี้ด้วยนะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณพ่อท่านหมุนนะคะ เป็นพระทางใต้นะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ เนื้อผิวก็จะมีคราบรักปิดทองแบบนี้เลยนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 40 เป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะคะ ออกวัดป่าหนองหล่มนะคะ จังหวัดสระแก้วปี 2543 นะคะ ใส่กรอบไมคอนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ